ต่อมาเป็นสูตรโครงสร้างนะคะ การเขียนสูตรโครงสร้างของสารโคเวเลนต์เขียนได้สองแบบนั่นคือสูตรแบบจุดและสูตรแบบเส้น แบบจุดก็คือจะใช้จุดหรือ dot อะค่ะแทนจำนวนเวเลนต์อิเล็กตรอน โดยหนึ่งจุดแทนหนึ่งเวเลนต์อิเล็กตรอน ส่วนสูตรแบบเส้นจะใช้เส้น เส้นคือเส้นตรงนี่เลยค่ะ หนึ่งเส้นแทน อิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะหนึ่งคู่ สองเส้นก็คู่ร่วมคู่ร่วมพันธะสองคู่ สามเส้นก็คู่ร่วมพันธะสามคู่ วิธีการเขียนสูตรโครงสร้าง อย่างแรกคือเขียนอะตอมแยกกันก่อน เขียนธาตุแยกกันก่อน แล้วก็เขียนจุดที่แสดงวาเลนซ์อิเล็กตรอนของแต่ละตัว โดยจำนวนจุดเท่ากับจำนวนเวเลนซ์อิเล็กตรอน ต่อมา เมื่ออะตอมสองอะตอมสร้างพันธะโคเวเลนต์ ให้เขียนสูตรแบบจุดของอะตอมทั้งสองไว้ด้วยกัน สำหรับอิเล็กตรอนที่ใช้ร่วมกันให้เขียนจุดไว้ในระหว่างสัญลักษณ์ของอะตอมคู่ร่วมพันธะ ส่วนอิเล็กตรอนที่ไม่ได้ใช้ ในการสร้างพันธะให้เขียนด้วยจุดไว้บนอะตอมเดิม ตัวอย่างค่ะ ไฮโดรเจน ไฮโดรเจนกับฟลูออรีน ไฮโดรเจน ขั้นแรกเขียนยังไงคะ เขียนอะตอมแยกกันก่อน แล้วก็เขียนจำนวนวาเลนซ์อิเล็กตรอน โดยเขียน ด้วยจุด H มีหนึ่งเวเลนซ์อิเล็กตรอนก็เขียนหนึ่งจุด ฟลูออรีนมีเจ็ดเวเลนซ์อิเล็กตรอนก็เขียน เจ็ดจุด ถูกไหมคะ ซึ่งไฮโดรเจนต้องการอีกแค่หนึ่งฟลูออรีนก็ต้องการอีกแค่หนึ่ง มันทำไมคะ ก็เอาอย่างละหนึ่งอย่างละหนึ่งมาใช้ร่วมกัน ก็จะเป็นยังไงคะ กลายเป็นไฮโดรเจนฟลูออไรด์ ไฮโดรเจนครบสองไหมคะ ไฮโดรเจนครบสองไหมคะ ครบ เพราะว่าอะไรคะ มันใช้ร่วมกันกับฟลูออรีนอยู่หนึ่งฟลูออรีนครบแปดนะคะ ครบแปดแล้ว พอใช้ ดึงของไฮโดรเจนมาใช้ร่วมกันอีกหนึ่งถูกไหมคะ ไอ้จุดสองจุดตรงกลางอะค่ะ ที่ใช้ร่วมกันอะค่ะเขาเรียกว่าอิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะ ส่วน จุดด้านบนด้านล่างแล้วก็ด้านขวามือที่ไม่ได้ใช้เขาเรียกว่าอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวคือไม่ได้ อิเล็กตรอนที่ไม่ได้ร่วมพันธะ รูปข้างล่างก็คือเป็นรูปแสดงจำนวนเวเลนซ์อิเล็กตรอน ของธาตุแต่ละหมู่นะคะ หมู่หนึ่งก็มีหนึ่งหมู่สองก็มีสอง หมู่เจ็ดก็มีเจ็ดหมู่หกก็มีหก โอเคนะคะ ตัวอย่างต่อมาถ้างงเรามาดูตัวอย่างต่อมานะคะ ออกซิเจน ออกซิเจนคือ โอ สอง คือประกอบด้วย โอ สอง ตัว ถูกไหมคะ โอ สอง ตัว มีเวเลนซ์อิเล็กตรอนเท่าไหร่คะหก เราก็เขียนเลยค่ะ อย่างละหก อย่างละหก พออย่างละหกปุ๊บ ขาดอีกเท่าไหร่คะ ขาดอีก ขาดอีกสอง แล้วก็นำอย่างละสอง อย่างละสอง มาใช้ร่วมกัน ก็จะเกิด การ ใช้อิเล็กตรอนร่วมกันกี่ตัวคะ ตัวหนึ่งแชร์มาสอง ตัวหนึ่งแชร์มาสอง กลายเป็นใช้อิเล็กตรอนร่วมกัน สองคู่ ถูกไหมคะ ก็จะได้เป็นพันธะคู่ ต่อมาเป็น ซี โอ สอง ซี โอ สอง พอมันมีมากกว่าสองตัวแล้ว พอมีมากกว่าสองตัวเราจะรู้รู้ได้ยังไงว่าตัวไหนจะอยู่ตรงกลาง ดูจากค่า อี เอ็น ตอนการเขียนสูตรโมเลกุลเราพูดไปใช่ไหมคะว่าตัวไหนมีค่า อี เอ็น อี เอ็น น้อยให้เขียนก่อน การเขียนสูตรโครงสร้างก็เหมือนกันค่ะตัวไหนมีค่า อี เอ็น น้อยให้เขียนไว้ตรงกลาง ก็คือให้เอาตัวแรก ให้เอาตัวแรกเขียนไว้ตรงกลาง ตัวแรกคือตัว C มีวาเลนซ์อิเล็กตรอนเท่าไหร่คะ C O มีหก O ตัวนี้ก็มีหก แสดงว่าขาดอย่างละสองพอขาดอย่างละสองปุ๊บ O ขาดสอง O ซ้ายขาดสอง O ทางขวาขาดสองเป็น ขาดสองก็มายืม C สอง ก็มายืม C อีกสอง O ก็ครบแปดตัวนี้ก็ครบแปด C ก็ครบแปดด้วยเพราะใช้ร่วมกันอย่างละสองอย่างละสอง ก็จะกลายเป็นพันธะคู่สองอัน ส่วน ซี สอง เอช สี่ C ไว้ตรงกลางถูกไหมคะ ไฮโดรเจนไฮโดรเจนไฮโดรเจน แล้ว C ไฮโดรเจนขาดอีกหนึ่งก็ใช้ร่วมกับ C ไฮโดรเจนนี่ขาดอีกหนึ่งใช้ร่วมกับ C ตอนนี้คือ C มีเท่าไหร่ล่ะคะมีตัวเองอีกอยู่ C ไฮโดรเจนใช้มาอย่างละหนึ่งใช้ร่วมกันอย่างละหนึ่งก็เป็น ห้า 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 แล้วก็อีกหนึ่งเป็นหกถูกไหมคะ ขาดอีกเท่าไหร่คะขาดอีกสองก็ไปจับกับ C อีกตัวหนึ่งถูกไหมคะ ก็กลายเป็นแปด C ตัวนี้ก็กลายเป็นแปดด้วยเพราะมันเหมือนกับตัวข้างหน้า โอเคไหมคะจะมีการใช้พันธะ เป็นพันธะคู่ระหว่าง C กับ C แล้วก็พันธะเดี่ยว ระหว่าง C กับไฮโดรเจน ส่วนพันธะสาม คือแก๊สไนโตรเจนไนโตรเจนคือ เอ็น สอง N คืออยู่หมู่ห้ามีเวเลนซ์อิเล็กตรอนเท่ากับห้าถูกไหมคะ พอมีเวเลนซ์อิเล็กตรอนเท่ากับห้าปุ๊บขาดอีกเท่าไหร่คะขาดอีกสามก็จะครบแปด มีไนโตรเจนสองตัวตัวหนึ่งขาดอีกสามครบแปดอีกตัวหนึ่งก็ขาดอีกสามครบ แปดก็ทำไมคะก็มาแชร์ร่วมกันเลยใช้ร่วมกันเลยเกิดเป็นพันธะสาม โอเคไหมคะ อันนี้ก็กลายก็เป็นแบบจุดก็แทนหนึ่งอิเล็กตรอนอันนี้จะบอกว่าแบบเส้นแทนสองอิเล็กตรอนหรือหนึ่งพันธะ สองเส้นแทนสี่อิเล็กตรอนหรือสองพันธะ สามเส้นแทนหกอิเล็กตรอนหรือสามพันธะ เรามาดูอีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ เอ็น เอช สาม เอ็น เอช สาม N อยู่หมู่ห้า อยู่หมู่ห้ามีเวลาอิเล็กตรอนเท่ากับ ห้าถูกไหมคะข้างบนจุดสองจุด ก็สองข้างล่างข้างล่างก็คือ ข้างล่างก็คือจะมี อีกสามจุดถูกไหมคะ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ขออภัยนะคะเขียนไม่ค่อยชัด แล้วไฮโดรเจนทำไมคะไฮโดรเจนก็มีทำไมคะก็มีอีกหนึ่ง ก็มีอีกหนึ่งก็มีอีกหนึ่งถูกไหมคะ ไฮโดรเจนหนึ่งไฮโดรเจนหนึ่งไฮโดรเจนหนึ่งไฮโดรเจนต้องการเท่าไหร่คะถึงจะครบแปด ถึงพูดผิดค่ะถึงจะครบสองถูกไหมคะ ก็คือเอาของไนโตรเจนมาอีกหนึ่ง อันนี้ก็ของไฮโดรเจนอีกหนึ่งอันนี้ของไฮโดรเจนอีกหนึ่ง แสดงว่าไฮโดรเจนมีสองแล้วครบแล้ว ส่วนไนโตรเจนตอนแรกมีห้า ไฮโดรเจนใช้ไปอีกอย่างละหนึ่งตัวสามตัวก็คือ เป็นแปดแล้วก็ครบแล้วเหมือนกันส่วน เวเลนอิเล็กตรอนข้างบน ที่ไม่ได้ใช้ จะกลายเป็นอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยว โอเคไหมคะหรือ lone pair อันนี้ พันธะ coordinate covalent อันนี้เราไม่ต้องเรียนนะคะ ค่ะเดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นตัวอย่าง ตัวอย่าง การเขียนสูตรแบบเส้นแบบ